เป็นเมียน้อยเขาไม่รู้ตัว วันดีแต่งงานอยู่กินกับฉัตรชัยมา10 ปี ฉัตรชัยเป็นคนเจ้าชู้มาก เธอจับได้หลายครั้งหลายหน แต่ก็ให้อภัยเขามาโดยตลอด เพราะความรักที่มีให้กับเขา และเธอก็มีลูกกับเขาคนหนึ่งแล้วด้วย อายุ5 ขวบ เมื่อไหร่ที่จับได้ เขาก็จะอ้างต่างๆนานา หนนี้ก็เช่นกัน มีผู้หญิงมากดไลค์ให้พี่อ่ะตั้งหลายคน ก็แค่กดไลค์เองนะ จะเป็นอะไร นี่เช็คขนาด คนที่มากดไลค์ก็ไม่ได้อย่างนั้นเหรอวัน ก็มันดูแปลกๆอ่ะ คนอื่นเขาก็นานๆกดที แต่ผู้หญิงคนนี้กดทุกครั้งเลยที่มีรูปพี่ ไม่มีอะไรนะ อย่าคิดมาก ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเมียน้อยพี่จริงๆแล้วก็นะ เขาคงไม่มากดไลค์แสดงตัวให้เห็นหรอกนะ จะไม่ให้คิดมากได้ยังไง พี่ก็เคยทำบอกบ่อย อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ ว่าพี่เนี่ย นอกใจฉันมากี่ครั้งกี่หนแล้วเนี่ย อย่ามารื้อฟื้นนะ เรื่องมันผ่านมาเป็นปีๆแล้ว วันก็รู้นี่ว่าพี่รักวันคนเดียว พี่แน่ใจนะ ว่ารักวันคนเดียวอะแน่ใจสิ ที่รัก อย่าคิดมากนะ พี่รักวันนะ คนอื่นก็แค่หยอกเล่นสนุกๆ ไม่มีอะไรจริงจังหรอกนะ3 ครั้งแล้วนะ ที่จับได้ว่าพี่ออกไปกินข้าวกับพวกมันน่ะจะให้เชื่อได้ยังไงว่าไม่มีอะไรกัน อย่าให้มีครั้งที่4อีกนะ ได้ พี่สัญญาว่าจะไม่มีครั้งที่4แน่นอน เมื่อถูกจับได้ ฉัตรชัยก็มักจะสาบทสาบาน เขาเป็นคนปากหวาน เอาใจเก่ง เป็นหนุ่มสายเปย์ทำให้เธอใจอ่อนทุกครั้งไป วันนี้หลังส่งสามีไปทำงาน เธอรู้สึกตากระตุกแปลกๆ เธอเข้ามาเล่น Facebook ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ไปเจอคนหนึ่งมากดไลค์ให้เขาบ่อยๆ คนนี้ทำให้เธอทะเลาะกับเขาเมื่อวาน มีกดหัวใจให้กันตั้งหลายครั้ง และพอเลื่อนไปดู ใน Facebook ของผู้หญิงคนนั้นก็เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง สวมชุดนักเรียนอยู่ และมีชื่อที่ชุดนักเรียนด้วย เดชาวัฒน์อรุณพิพัฒน์เหรอ นามสกุลของเขานี่นา อะไรกันน่ะ หญิงสาวรู้สึกสงสัย เพราะนามสกุลของเด็กชายคนนั้นตรงกับฉัตรชัย เธออยู่กินกับเขามาหลายปี ไม่ได้จัดงานแต่งงาน แค่กินเลี้ยงเล็กๆน้อยๆ มีเพื่อนมาร่วมงานไม่กี่คน ไม่มีญาติทางฝ่ายเขาแม้แต่คนเดียว เพราะฉัตรชัยอ้างว่าพ่อแม่ของเขาตายหมดแล้ว เขาไม่มีญาติสนิทที่ไหน เธอไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเขา พอชวนเขาก็อ้างเรื่องยุ่งไปต่างๆนานาจนเธอคร้านจะขอเพราะเขาก็อยู่กับเธอเกือบทุกวันอยู่แล้วมีลูกด้วยกันแล้วด้วย เธอจึงไม่ได้คิดอะไรมากมาย หรือจะเป็นญาติเขานะ หญิงสาวพึมพำกับตัวเองแล้วค้นดูไปเรื่อยๆก็ไม่เจออะไรมากไปกว่านั้น จนกระทั่งเธอเลื่อนไปเจอรูปในอัลบั้มเมื่อ10 กว่าปีก่อนจึงได้เห็นภาพของสามีกับผู้หญิงคนนั้นอยู่ในชุดแต่งงานด้วยกัน หญิงสาวตกใจตัวชานั่งรอสามีกลับจากทำงานด้วยอาการกระวนกระวายใจ พอได้ยินเสียงรถของเขาแล้วก็รีบวิ่งมาทันที หมายความว่ายังไงพี่หมายความว่ายังไงพูดมาเดี๋ยวนี้นะ อะไรกันอีกละวันหาเรื่องอะไรพี่อีก ก็ที่ใส่ชุดแต่งงานด้วยกันกับผู้หญิงคนอื่นหมายความว่ายังไง ไปเอามาจากไหนอีกล่ะ ในเฟซของผู้หญิงคนนั้นคนที่มากดไลค์พี่ตลอดคนที่ทำให้เราทะเลาะกันเมื่อคืน โอเคโอเคถ้าพี่ไม่บอกความจริงก็คงจะอาละวาดไม่รู้จบ ความจริงอะไร พูดมาเดี๋ยวนี้นะว่าความจริงอะไร ผู้หญิงคนนั้นชื่อเพชรราเป็นเมียเก่าพี่ เราเลิกกันแล้วแต่ก็ยังต้องไปมาหาสู่กันเพราะมีลูกด้วยกัน แต่ว่าเราจบกันแล้วจริงๆนะ แต่ว่าพี่มีภาระที่จะต้องดูแลลูก จบกันแน่นะ จบกันแล้วสิเราเจอกันทุกวันนี้ก็เพราะลูกเท่านั้นเธอก็เห็นว่าพี่กลับมาบ้านตลอดจะเอาเวลาที่ไหนไปอยู่กับเขา เพราะเขามีลูกเราก็ต้องดูแลลูกช่วยกัน หรือว่าวันอยากเห็นพี่เป็นคนไม่รับผิดชอบล่ะ พี่แน่ใจนะว่าสนใจแต่ลูกไม่ได้คิดจะกลับไปสนใจเมียเก่า เฮ้ยเขามีผัวใหม่ไปแล้วเขาไม่สนใจพี่หรอกนะ ตรงไหนไม่เห็นจะมีรูปผัวใหม่เขาเลย ไม่มีใครลงรูปทุกอย่างเหมือนกับวันหรอกนะ หญิงสาวยอมเชื่อเขาเมื่อเขาเข้ามากอดมาหอม แถมยังสัญญาว่าจะให้เงินเธอไปซื้อกระเป๋าใหม่ด้วย พี่รักวันคนเดียวนะพี่ไม่เคยรักผู้หญิงคนอื่นเลย วันก็รักพี่ค่ะ พี่ว่าเราขึ้นไปบนห้องของเรากันดีไหม เดี๋ยวลูกเห็นนะพี่ ลูกหลับแล้ว ชายหนุ่มช้อนตัวเธอขึ้นมาอุ้มหญิงสาวโอนอ่อนยอมตาม หลังจากวันนั้นเธอกับเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างปกติสุขจนกระทั่งวันหนึ่งชัดชัยไม่กลับบ้านบอกว่ามีประชุมด่วน เธอลองค้นชื่อเฟซบุ๊กของผู้หญิงคนเดิม ก็ไม่พบความผิดปกติว่าเขาไปหาผู้หญิงคนนั้นจนกระทั่งเธอเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งนามสกุลเดียวกับเขาและโพสต์รูปผู้ชายคนหนึ่งหันหลังอยู่ริมหาด มันเหมือนกับสามีของเธอเหลือเกิน เหมือนพี่ฉัตรเลยอะ มองข้างหลังนี่ใช่ชัดๆ หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเธอจำรูปรีสอร์ทนี้ได้เพราะผู้หญิงคนนั้นถ่ายชื่อรีสอร์ทติดไว้ด้วยเธอพยายามค้นว่ารีสอร์ทที่ผู้หญิงคนนั้นพักอยู่ที่ไหน พอรู้ว่าที่ไหนแล้วเธอก็รีบโทรหาเพื่อนร้องห่มร้องไห้ แกเป็นอะไร อยู่ๆก็มาร้องไห้ บอกมาสิ ฉันไม่ไหวแล้วอะแก ฉันไม่ไหว แกเป็นอะไรก็บอกมาสักทีสิ พี่ฉัตรเขานอกใจฉันอีกแล้วอะ ใจเย็นๆเขาบอกแกอย่างนั้นเหรอ ว่าเขาน่ะมีคนอื่น ไม่ฉันจับได้เองคราวนี้เขาหลอกฉันป่นปี้ไปหมดเขาบอกฉันว่าเขามีประชุมแต่ความจริงแล้วเขาไปเที่ยวกับอีผู้หญิงคนนั้น แกเห็นหน้าเหรอ หมายถึงรูปที่ผู้หญิงคนนั้นถ่ายลงอะเห็นหน้าเขาชัดเลยเหรอ เห็นแค่หลัง โถเอ้ยก็แค่หลัง คนเราเนี่ยนะขนาดหน้าตายังคล้ายกันได้เลยแล้วหลังจะคล้ายกันไม่ได้หรือยังไงแกน่ะคิดไปเองพอคิดไปเองก็มาร้องห่มร้องไห้แบบนี้ แต่มันเหมือน ฉันอยู่กินกับพี่ฉัตรมาตั้งเท่าไหร่ทำไมฉันจะจำแผ่นหลังผัวตัวเองไม่ได้ต่อให้ยืนหันหลังไกล100 เมตรฉันยังดูออกเลย ฉันก็ว่าฉันจะไปดูด้วยตาตัวเอง เอออยากไปก็ไปจะไปตอนไหนล่ะ ตอนนี้เลย กว่าจะถึงอ่ะ ก็คงเช้าพอดีแหละ โอ้ยอินี่ 2 ทุ่มแล้วนะ ฉันจะเอาลูกไปฝากไว้กับแกนะ ฉันจะรีบไปแล้วก็ถ้าเหนื่อยมากฉันก็จะพักโรงแรมแถวนั้นเอาไว้ตอนเช้าค่อยไปจัดการอาละวาดพวกมันอีกทีอย่าให้รู้เชียวนะ ว่ามันน่ะเป็นเมียน้อยผัวฉัน เออตามใจแกเถอะเดี๋ยวฉันไปดูลูกแกให้ก็แล้วกันนะ ขอบใจมากฉันฝากลูกด้วยนะ หลังจากเอาลูกไปฝากกับเพื่อนแล้ว หญิงสาวก็รีบร้อนออกไปตามรีสอร์ทที่นั่นพอไปถึงเธอเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุน่าจะราว13 ขวบกำลังนั่งเล่นอยู่จึงเดินเข้ามาถาม หนูจ๊ะ หนูรู้จักผู้ชายคนนี้ไหมในรูปอะ วันดีส่งรูปให้ดูพอเด็กหญิงเห็นก็บอก อ๋อคุณพ่อหนูเองละค่ะ อะไรนะ พ่อของหนูเหรอ ใช่ค่ะคุณพ่อของหนูเองค่ะชื่อฉัตรชัยคุณพ่ออยู่ในห้องพักกับคุณแม่นะคะ หนูออกมาเก็บหอยแถวนี้ คุณพ่ออย่างนั้นเหรอ ตอนนี้อยู่ในบ้านใช่ไหม ค่ะอยู่ในบ้านค่ะให้หนูไปตามให้ไหมคะ ใครมาเหรอจ๊ะมาตา วันดี ตกใจมากเหรอที่เห็นฉัน ไหนว่าไปทำงาน ไหนว่าไปประชุมยังไงล่ะพี่ฉัตร ก็พี่มาหาลูกค้าไงจ๊ะ ลูกค้าหรือว่าลูกตัวเอง เด็กเนี่ยมันบอกว่ามันเป็นลูกพี่ เบาๆนะวัน มาตาตกใจใหญ่แล้ว ฉัตรชัยหันมาเห็นลูกสาวที่หน้าซีดยืนตกใจอยู่ อีเด็กนี่มันเป็นลูกใคร ลูกพี่ใช่ไหม อย่ามาหยาบคายใส่ลูกฉันนะ ผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องด้วยสีหน้าบึ้งตึง ก็แกแย่งผัวฉันใช้ฉันพูดดีกับแกได้ยังไง แกลองโดนแย่งผัวไปบ้างสิ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าแกจะยอมทนพูดดีกับเมียน้อยได้หรือเปล่า ใครกันแน่ที่แย่งผัวคนอื่น หมายความว่ายังไง พี่ฉัตรเขาเป็นผัวฉัน ถ้าแกมาก่อน ลูกฉันจะอายุ13 ขวบได้ยังไง อะไรนะ หมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไงพี่ฉัตรพี่พูดมาเดี๋ยวนี้นะว่าหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าเขาเป็นผัวฉัน เป็นมาตั้งแต่แรก แกต่างหากที่เป็นเมียน้อย จำใส่หัวแกไว้ ว่าแกน่ะมันเมียน้อยหนังหน้าด้าน ไม่จริงอ่ะ ฉันแต่งงานกับเขาแล้ว จะเป็นเมียน้อยได้ยังไง เป็นเมียน้อยคนที่เท่าไหร่แล้วยังไม่รู้ตัวอีโง่ ไม่จริงอ่ะ ไม่จริง ไม่จริง มานี่ก่อนวันดี ตามพี่มานี่ก่อน ไม่ พี่พูดมาตอนนี้เลยดีกว่า ว่าที่หนังนั่นพูดมันหมายความว่ายังไง ฉันเป็นเมียน้อยพี่อย่างนั้นเหรอ นี่พี่คบกับมันมาก่อนที่จะมาคบกับฉันอย่างนั้นเหรอ พี่กับมด เราเป็นผัวเมียกัน พี่ นอกจากเป็นผัวเมียกันแล้ว ฉันก็จดทะเบียนสมรสกับฉัตรชัยแล้วด้วย อะไรนะ จดทะเบียนสมรสกันด้วยเหรอ พี่ฉัตรหมายความว่ายังไงอ่ะ ฉันขอให้พี่ไปจดทะเบียนสมรสด้วย พี่ก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมตลอด อ้างเรื่องยุ่งตลอด แต่กับผู้หญิงคนนี้ พี่จดทะเบียนสมรสกับมันอย่างนั้นเหรอ ใช่ ก็เพราะว่าเขาเป็นผัวฉันไง ผัวที่ถูกต้องตามกฎหมาย ผัวที่เป็นผัวจริงๆ แล้วทำไมคุณปล่อยให้เขาไปคบกับฉัน ปล่อยให้เขามาอยู่กับฉันทุกวันทุกวัน และยังมีผู้หญิงคนอื่นอีกมากมาย คุณไม่รู้เหรอ ก็เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวไง เขาเลี้ยงดูฉัน เลี้ยงดูลูกฉัน เขาจะไปมีเมียเล็กเมียน้อยอีกสักกี่คน ฉันก็ต้องทน คุณมันบ้า รู้ว่าเขามีเมียน้อยยังให้เขามีอย่างนั้นเหรอ บ้าที่สุดเลย อะไรที่เป็นความสุขของสามีฉัน ฉันยินดี ขอแค่มีทะเบียนสมรสอยู่ในมือฉันเท่านั้นก็พอ คุณยอมได้ยังไง ยอมให้เขามีฉัน ยอมให้เขามีผู้หญิงคนอื่น ตัวเองเอาแค่ทะเบียนสมรสเนี่ยนะ ยอมได้สิ เพราะนอกจากเธอแล้ว เขาก็ยังมีเมียน้อยอีกตั้งหลายคน นี่มันอะไรกันน่ะพี่ฉัตรแล้วผู้หญิงคนเมื่อคืน ผู้หญิงคนที่มากดไลค์พี่ตลอดคนนั้นเป็นใครไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้นี่ คนนั้น เขาเป็นเมียเก่าของพี่ไงพี่บอกไปแล้ว ส่วนเนี่ย มดเขาเป็นเมียพี่เมียปัจจุบันที่จดทะเบียนสมรสกัน อะไรนะ พี่มีเมียเก่าหย่ากับเมียเก่าแล้วมาแต่งงานกับนางนี่ แล้วก็มาคบกับวันอย่างนั้นเหรอ เอาละนะถ้าเขาพูดไม่เคลียร์ฉันจะบอกเธอเองก็ได้ เขามีเมียเก่าอยู่แล้วคนหนึ่งส่วนฉันเป็นคนที่สองและเธอก็เป็นคนที่สามและตอนนี้เขาก็มีเมียอีกคนเป็นคนที่สี่ยังไงล่ะแล้วที่เธอไม่รู้มีอีกหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้นะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันน่ะ พี่รักเธอนะวันพี่จะมีเมียกี่คนพี่ก็เลี้ยงได้เงินเดือนพี่ก็ตั้งเยอะอย่าห่วงไปเลยนะเธอไม่เดือดร้อนอะไรหรอก ไม่ ฉันไม่อยากมีผัวร่วมกับคนอื่น เธอก็ใช้ผัวร่วมกับฉันมาเป็น10 ปีแล้วนี่ ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะขึ้นอย่างเย้ยหยันวันดีมองสามีอย่างรับไม่ได้แล้ววิ่งหนีออกไปทันที พี่ขอตัวก่อนนะมด เอ๊ะพี่แต่วันนี้พี่สัญญากับมดว่าจะอยู่กับลูก พี่ขอเวลาก่อนพี่ขอไปเคลียร์กับวันดีก่อนไม่เห็นแล้วว่าเขาเสียใจ พี่ฉัตรอย่าไปนะอย่าไป ว่าแล้วฉัตรก็วิ่งตามวันดีออกไป มดร้องไห้อย่างหนักมาตาจึงเดินเข้ามากอดแม่ แม่ขา พอเถอะ แม่ขอโทษนะลูกมาตา ที่แม่รั้งคุณพ่อเอาไว้ไม่ได้ แม่พยายามที่จะรั้งคุณพ่อเอาไว้ให้ลูกสุดวิธีแล้ว แม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอีกแล้วมาตา แม่อย่าทนเลยนะคะ มาตา แม่ไม่อยากให้หนูกำพร้าพ่อ แม่อยากให้หนูมีครอบครัวที่อบอุ่นมีพ่อแม่ลูก ที่เขามาหาเราแค่เดือนละครั้งสองครั้ง มันไม่ได้เรียกว่าครอบครัวตั้งแต่แรกแล้วนะแม่ แต่พ่อเขาก็ส่งเสียเรา ส่งเสียให้ลูกได้เรียนโรงเรียนดีๆ ให้เรามีเงินมีทองใช้ทุกเดือนนะลูก แม่ก็เลยต้องทน งั้นแม่ก็หย่ากับพ่อแล้วขอเงินพ่อมาสักก้อนหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอีก แต่แม่รักพ่อน่ะมาตา แต่พ่อเขาไม่รักเรานะคะแม่ หนูไม่อยากมีพ่อแม่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเลยลูกมาตา มาตาถามแม่อีกคำเดียวทุกวันนี้มีตรงไหนล่ะคะแม่ที่เรียกว่าครอบครัว พ่อแทบจะไม่กลับมาหาเราสองคนเลยด้วยซ้ำ ตั้งแต่เล็กจนโต มาตาเห็นหน้าพ่อสักกี่ครั้งกัน มีเขาหรือไม่มีมันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับมาตาหรอกค่ะ แม่ขอคิดดูก่อนก็แล้วกันนะมาตา ไม่ต้องคิดแล้วค่ะ มาตาไม่ได้อยากมีพ่อแบบนี้ มาตาเจ็บทุกครั้งที่เห็นแม่ร้องไห้ โถมาตาลูกแม่ มดดึงตัวลูกสาวเข้ามากอดแน่นๆ เธอรักสามีของเธอมาก จนหาข้ออ้างต่างๆนานามาดึงสามีไว้ แม้กระทั่งยอมให้สามีมีเมียเล็กเมียน้อยมากมาย ทางด้านฉัตรเองก็วิ่งตามมาทันวันดีจนได้ วัน วันอย่าเพิ่งไปวัน ฟังพี่ก่อน พี่มันคนสับปรับ โลเล หลายใจ ไม่มีความจริงใจเลยสักอย่างเดียว แต่ยังไงพี่ก็รักวันคนเดียวนะ พี่รักวันมาก แต่พี่แต่งงานจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงคนอื่น กับวันงานแต่งงานก็ไม่มี แค่กินเลี้ยงเล็กๆน้อยๆ ถึงว่าสิทำไมพี่ไม่ยอมจดทะเบียนสมรสกับวัน ถึงพี่จะจดทะเบียนสมรสกับมด มีใครต่อใคร พี่ก็อยู่กับวันเกือบจะทุกวันไม่ใช่เหรอ พี่ก็เลือกมาสักคนสิ ว่าพี่จะเอาใครกันแน่ ไม่ใช่ดูแลกันทั้งหมดแบบนี้ พี่เลือกไม่ได้ มดเขามีลูกกับพี่ ผู้หญิงที่ชื่อมดมีลูกกับพี่ โอเค วันเข้าใจ และอีกคนล่ะ เขาก็กำลังจะมีลูกเหมือนกัน ทุเรศที่สุด ไข่ไปทั่ว สัมส่อน พี่รักวันคนเดียวนะนะวันนะ กลับมาคืนดีกันอย่าทิ้งพี่ไป ชายหนุ่มดึงตัววันดีเข้ามากอด หญิงสาวร้องไห้ สุดท้ายก็ใจอ่อนกับเขาจนได้ ส่วนมดเมื่อคุยกับลูกดีๆแล้วก็ขอหย่ากับสามี เธอทนมา10 กว่าปี พอลูกบอกไม่อยากมีพ่อแบบนี้แล้ว จึงตัดสินใจหย่าขาดจากเขา และขอสินสมรสครึ่งหนึ่งไปอยู่กับลูก แต่ด้วยความเห็นแก่ตัว ฉัตรชัยจึงไม่ยอมจ่าย จะจ่ายให้แค่ 10% ของทรัพย์สินทั้งหมด มดจึงตัดสินใจเดินหน้าฟ้องหย่า นอกจากฟ้องหย่าแล้ว เธอก็ยังฟ้องชู้ผู้หญิงอีกคน และฟ้องชู้กับวันดีด้วย วันดีตกใจมาก เป็นเมียอยู่ดีๆ ก็ต้องถูกฟ้องชู้ เธอแทบจะหมดแรงที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร พี่ เมียพี่มันจะฟ้องวัน มันก็ฟ้องพี่เหมือนกันเนี่ย เราจะเอายังไงกันดีจ๊ะ สองผัวเมียคิดหนัก เพราะต้องขึ้นโรงขึ้นศาล กระทบกับหน้าที่การงานของเขาเป็นอย่างมาก สุดท้ายมดก็ชนะคดี ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากสามี ได้ทั้งค่าสินสมรส ค่าเลี้ยงดูบุตร และฟ้องชู้วันดีไป10 ล้านบาท วันดีเครียดจัด หมดตัว ถูกผู้คนตราหน้าว่าเป็นเมียน้อยชาวบ้าน เธอไปขอเงินกับสามีเพื่อที่จะเอาไปจ่ายให้มด แต่ฉัตรชัยกลับปฏิเสธ ฉันก็ต้องจ่ายเงินค่าสินสมรส ไหนจะค่าเลี้ยงดูลูกอีก ฉันไม่มีให้เธอหรอกนะ แต่ที่วันต้องเป็นชู้ ถูกเขาฟ้องชู้อับอายแบบนี้ก็เพราะพี่นะ วันไม่ได้รู้เรื่องเลย วันไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นชู้ ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นเมียน้อยใคร แต่พี่หลอกวัน หามาเองก็แล้วกัน คนที่เป็นชู้มันเธอไม่ใช่ฉันนี่ พี่มันเห็นแก่ตัวที่สุดเลยพี่ฉัตร ฉันก็เป็นแบบนี้ของฉันมาตั้งนานแล้ว เธอมารักฉันเองนี่ เงินระหว่างเราก็ขอให้จบกันแค่นี้เถอะนะ เออ ไปเลย อยากจะไปไหนก็ไปเลย เบื่อแล้วเว้ยผู้หญิงเนี่ย วันดีเสียใจมาก ต้องเลิกกับคนที่รัก ต้องเสียเงิน ต้องอับอาย ชีวิตเธอไม่เหลืออะไรเลย ส่วนฉัตรชัยไม่มีใครเคารพ โดนตราหน้า ว่าเป็นผู้ชายมากหน้าหลายชู้ เงินทองก็ร่อยหรอ ทำกิจการอะไรก็ไม่รุ่ง สุดท้ายจึงถูกฟ้องล้มละลาย สาวๆที่เคยล้อมหน้าล้อมหลังก็หายไปด้วย ไปหาเมียคนที่สี่อีกฝ่ายก็กำลังจะไปจากเขา เงินก็ไม่ให้ เรื่องอะไรกูจะอยู่กับมึง แต่ลูกของเราล่ะ ลูกของเราที่อยู่ในท้องเธออะ ลูกจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีพ่อ ลูกเหี้ยอะไร นี่ลูกกูกับผัวกู อะไรนะ มึงคิดว่ามึงหลอกผู้หญิงคนเดียวได้เหรอ กูก็หลอกมึงได้เหมือนกันไอ้ฉัตรไอ้หน้าโง่ เฮ้ย ตลอดเวลา3 ปีที่อยู่ด้วยกันมา นี่แกหลอกฉันมาโดยตลอดเหรอ เออ กูก็หลอกดูดเงินมึงมา เหมือนที่มึงหลอกผู้หญิงไปทั่วนั่นแหละ เลว อีเลว น้อยกว่ามึงแล้วกัน เที่ยวหลอกผู้หญิงไปทั่ว ออกไปให้พ้นหน้ากูเลยนะ ฉัตรชัยเครียดหนัก เงินก็ไม่มี ครอบครัวก็ไม่มี วันดีหนีอายไปทำงานเมืองนอก ไปทำงานล้างจานในร้านอาหาร ส่วนมดกับลูก ปลดแอกความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวล แม่มีความสุขจังเลย มาตา ถ้ารู้แบบนี้แม่หย่ากับพ่อของเราตั้งนานแล้ว แม่ไม่ต้องเสียน้ำตาให้ใครอีกแล้วเหรอลูก มาตาดีใจนะคะที่เห็นแม่ยิ้มได้ รู้แบบนี้แม่หย่ามาตั้งนานแล้ว ไม่ทนมาเป็นสิบสิบปีหรอกลูก อะไรที่มันทุกข์แม่ก็อย่าแบกมันไว้อีกนะคะ ปล่อยมันไป แม่ขอโทษนะลูก ที่ทำให้ลูกจมกับความรู้สึกแบบนี้มาหลายปี หนูรักแม่นะคะ แม่ก็รักหนูลูก ต่อไปนี้ แม่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด อยู่กับหนู แม่จะยิ้ม แม่จะหัวเราะ แม่จะไม่มีเรื่องทุกข์ใจอะไรอีกแล้วละจ้ะ หญิงสาวดึงลูกเข้ามากอดแน่นๆ หอมแก้มไปฟอดใหญ่ ชีวิตตอนนี้มีแต่ความสุข ไม่ต้องคอยรอคอยว่าสามีจะมาหาไหม วันนี้เขาจะโทรหาหรือเปล่า พรุ่งนี้เขาจะออกไปหาผู้หญิงคนไหนไหม เมื่อไม่มีความรู้สึกแบบนี้แล้ว ชีวิตก็เหมือนปลดแอกความทุกข์ทั้งมวล ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องสั้นเรื่องนี้จะให้แง่คิดกับใครอีกหลายคนนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน ฝากทุกช่องของแม่ตั๊กด้วยนะคะ